คำพยากรณ์ดวง ประจำวันพุธที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากคำทำพยากรณ์ดวงประจำวันแล้ว หากต้องการฟังคำพยากรณ์ชะตาชีวิตของคุณเอง แจ้งวันเดือนปีเวลาเกิด และโอนเงินจำนวนที่อยากให้ มาที่ ไลน์ และพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เราจะส่งไฟล์เสียงคำพยากรณ์ชะตาชีวิตของคุณทางไลน์ในวันรุ่งขึ้น ภาพรวมดวงประจำวัน วันนี้เป็นวันที่มีพลังงานที่ผสมผสานกัน ทั้งความกระตือรือร้นและความผ่อนคลาย คุณอาจรู้สึกถึงแรงผลักดันให้ทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการความสงบและเวลาส่วนตัว การรักษาสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้จะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับวัน ด้านการงาน มีแนวโน้มที่ดีในเรื่องงาน คุณอาจได้รับมอบหมายงานใหม่ที่ท้าทาย แต่ก็เป็นโอกาสให้คุณได้แสดงความสามารถของคุณออกมาอย่างเต็มที่ การทำงานเป็นทีมจะราบรื่นและมีประสิทธิภาพ หากมีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆขอให้ใจเย็นและค่อยๆแก้ไขไป ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี มีโอกาสที่จะได้รับเงินหรือผลตอบแทนจากการลงทุน หรืออาจมีโชคลาภแบบไม่คาดฝัน อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ด้านความรัก สำหรับคนโสด มีโอกาสที่จะได้พบคนที่ถูกใจจากการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรือการเดินทาง หากมีคนคุยอยู่แล้วความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น สำหรับคนมีคู่แล้วความสัมพันธ์จะหวานชื่นและเข้าใจกันมากขึ้น อาจมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้กันและกัน ด้านสุขภาพ โดยรวมสุขภาพแข็งแรงดี อาจมีอาการเมื่อยล้าจากการทำงานบ้าง ควรพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายเบาๆเพื่อรักษาสุขภาพให้ดี คำพยากรณ์ดวงตามราศี ราศีเมษ การงาน วันนี้คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และมีไฟในการทำงานสูงเหมาะสำหรับการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ หรือการนำเสนอไอเดีย การเงินมีโอกาสได้รับเงินพิเศษ หรือผลตอบแทนจากการลงทุน ความรัก คนโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกใจคนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่น สุขภาพ ระวังอาการปวดเมื่อยกกล้ามเนื้อพักผ่อนให้เพียงพอ เลขเสี่ยงโชค สาม แปด ราศีพฤษภ การงาน วันนี้คุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทายในการทำงาน แต่จะสามารถจัดการได้ด้วยความอดทนและความพยายาม การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางควรระมัดระวังการใช้จ่าย ความรักคนโสดอาจรู้สึกเหงาเล็กน้อย คนมีคู่ความสัมพันธ์ อาจมีปัญหาบ้างเล็กน้อย สุขภาพ โดยรวมแข็งแรงดี เลขเสี่ยงโชค ห้า เก้า ราศีเมถุน การงาน วันนี้คุณจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ในการทำงาน การเงิน มีโอกาสได้รับโชคลาภจากการเดินทางหรือการติดต่อสื่อสาร ความรัก คนโสดมีโอกาสพบคนที่น่าสนใจคนมีคู่ความสัมพันธ์หวานชื่น สุขภาพ ระวังอาการภูมิแพ้หรือปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เลขเสี่ยงโชค หนึ่ง หก ราศีกรกฎ การงาน วันนี้คุณอาจรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่ทำควรหาอะไรใหม่ๆ มากระตุ้นความสนใจ การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับเงินจากการทำงานพิเศษ ความรัก คนโสดอาจยังไม่พบคนที่ถูกใจคนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่น สุขภาพ ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร เลขเสี่ยงโชค สอง เจ็ด ราศีสิงห์ การงาน วันนี้คุณจะมีความมั่นใจในการทำงานสูง และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเงิน มีโอกาสได้รับเงินจากการลงทุนหรือการเสี่ยงโชค ความรัก คนโสดมีโอกาสพบคนที่ใช่คนมีคู่ความสัมพันธ์รักใคร่ สุขภาพ โดยรวมแข็งแรงดี เลขเสี่ยงโชค สี่ แปด ราศีกัน การงาน วันนี้คุณอาจต้องทำงานหนักเป็นพิเศษ แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่า การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ ความรัก คนโสดอาจต้องรอต่อไปคนมีคู่ความสัมพันธ์ อาจมีปัญหาบ้างเล็กน้อย สุขภาพ ระวังอาการปวดหลังหรือปวดเมื่อย เลขเสี่ยงโชค สาม เก้า ราศีตุล การงาน วันนี้คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในการทำงาน และมีโอกาสได้แสดงความสามารถของคุณ การเงิน มีโอกาสได้รับเงินจากการทำงานหรือการลงทุน ความรัก คนโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกใจคนมีคู่ความสัมพันธ์หวานชื่น สุขภาพ โดยรวมแข็งแรงดี เลขเสี่ยงโชค ห้า หก ราศีพิจิก การงาน วันนี้คุณอาจต้องเผชิญกับความกดดันในการทำงาน แต่จะสามารถจัดการได้ด้วยความมุ่งมั่น การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางควรระมัดระวังการใช้จ่าย ความรัก คนโสดอาจต้องใช้เวลาคนมีคู่ความสัมพันธ์ อาจมีปัญหาบ้างเล็กน้อย สุขภาพ ระวังอาการเครียดหรือวิตกกังวล เลขเสี่ยงโชค หนึ่ง เจ็ด ราศีธนู การงาน วันนี้คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ และมีแรงบันดาลใจในการทำงานสูง การเงิน มีโอกาสได้รับเงินจากการเดินทางหรือการติดต่อสื่อสาร ความรัก คนโสดมีโอกาสพบคนที่น่าสนใจคนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่น สุขภาพ โดยรวมแข็งแรงดี เลขเสี่ยงโชค สอง แปด ราศีมังกร การงาน วันนี้คุณอาจต้องทำงานหนักเป็นพิเศษ แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่า การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ ความรัก คนโสดอาจต้องรอต่อไปคนมีคู่ความสัมพันธ์ อาจมีปัญหาบ้างเล็กน้อย สุขภาพ ระวังอาการปวดเข่าหรือปวดข้อ เลขเสี่ยงโชค สาม เก้า ราศีกุม การงาน วันนี้คุณจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ในการทำงาน การเงิน มีโอกาสได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคหรือการลงทุน ความรัก คนโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกใจคนมีคู่ความสัมพันธ์หวานชื่น สุขภาพ โดยรวมแข็งแรงดี เลขเสี่ยงโชค สี่ หก ราศีมีน การงาน วันนี้คุณอาจรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่ทำควรหาอะไรใหม่ๆ มากระตุ้นความสนใจ การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับเงินจากการทำงานพิเศษ ความรัก คนโสดอาจยังไม่พบคนที่ถูกใจคนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่น สุขภาพ ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เลขเสี่ยงโชค ห้า เจ็ด คำแนะนำ การพยากรณ์ดวงเป็นเพียงแนวทาง ควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังและมีสติเพื่อให้ทุกวันเป็นวันที่ดีและมีความสุข หวังว่าคำพยากรณ์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะครับ ขอให้มีความสุขในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากคำทำพยากรณ์ดวงประจำวันแล้ว หากต้องการฟังคำพยากรณ์ชะตาชีวิตของคุณเอง แจ้งวันเดือนปีเวลาเกิด และโอนเงินจำนวนที่อยากให้ มาที่ ไลน์ และพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เราจะส่งไฟล์เสียงคำพยากรณ์ชะตาชีวิตของคุณทางไลน์ในวันรุ่งขึ้น